ที่จังหวัดลพบุรีนะครับมีการบูรณาการทุกภาคส่วนปูพรมทำความสะอาดบ้านเมืองในกิจกรรม 2 มือเธอ 2 มือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาดหลังจากเสร็จสิ้นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 ครับ ส่วนราชการทุกภาคส่วนของจังหวัดลพบุรีนะครับได้ร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม 2 มือเธอ 2 มือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณรอบเมืองเก่าเพื่อความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองหลังเสร็จสิ้นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 นะครับโดยได้ร่วมกันเก็บกวาดเศษขยะปรับภูมิทัศน์บริเวณสถานที่สำคัญโดยรอบของการจัดงานรวมถึงริมถนนเส้นทางสัญจรสายหลักเข้างานเพื่อให้เกิดความสะอาดอีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนที่พบเห็นในการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองรวมไปถึงเป็นการเชิญชวนให้ทุกส่วนราชการพี่น้องประชาชนร่วมทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเองให้สะอาดน่ามองน่าอยู่อาศัยเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดด้วยครับทางนี้จังหวัดลพบุรีมีการยกระดับกิจกรรม2มือเธอ2มือฉันช่วยกันรักษาความสะอาดเดินหน้าขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยการทำความสะอาดภายในสถานที่ทำงานบริเวณสถานที่ราชการที่อยู่นอกศาลากลางจังหวัดและบริเวณรอบศาลากลางจังหวัดลพบุรีรวมไปถึงบ้านพักอาศัยของข้าราชการโดยกำหนดจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกวันพุธของสัปดาห์หลังเลิกงานเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ